สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ ก็วัตถุมงคลชุดนี้จะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับแม่ของผมเองนะครับ ต้องขอเกริ่นก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยช่วงที่ผมเก็บสะสมหลวงปู่หงษ์ใหม่ๆเนี่ยเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วเนี่ยแม่ผมจะไม่ค่อยมีความเชื่อด้านนี้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแกก็ถึงกับเอ่ยปากมาเลยว่าไม่อยากให้ผมงมงายกับเรื่องพวกด้านวัตถุมงคล ด้านไสยเวท พุทธาคมอะไรต่างๆ แกไม่อยากให้ผมงมงายนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังมีประสบการณ์กับหลวงปู่หงษ์มาก แล้วก็ผมก็ค่อนข้างที่จะคลั่งเลยแหละ เก็บ เห็นอะไรก็อยากได้ เห็นอะไรก็เก็บอยากได้ไปหมดนะครับ ช่วงนั้นก็ค่อนข้างที่จะขาดสติ เพราะว่าเก็บไปเรื่อยเลย จน <coughs> เกิดประสบการณ์มากมาย ยิ่งเกิดประสบการณ์เราก็ยิ่งเก็บยิ่งเก็บมาเรื่อย ทีนี้พอแม่แกว่าอย่างนั้น เราก็เลยบอกแม่ว่า ถ้าแม่ไม่เชื่อไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แม่ภาวนาคาถาหลวงปู่หงษ์ ให้ว่าสามคำว่านะเมตินะครับ แล้วก็อธิษฐาน นี่มีอยู่วันหนึ่งแกก็ภาวนาคาถานะเมตินี่แหละครับ แล้วก็เดินไปทำงาน แกเนี่ยทำงานอยู่โรงเรียนประถมนะครับ แกก็จะทำงานเป็นผู้ช่วยครู ทีนี้เนี่ย แกก็เดินไอ้ระหว่างทางเดินไปที่ทำงานเนี่ย มันห่างประมาณสักครึ่งโลได้ครับ 500 เมตร แกก็เดินภาวนาคาถานี่แหละไปเรื่อยไปเรื่อย นะเมติ นะเมติไปเรื่อย ภาวนาคาถานี้ในใจ พอไปถึงที่โรงเรียนเนี่ย <coughs> แกก็ใกล้จะถึงที่โรงเรียน แกก็คิดในใจนะครับว่า อ่ะ ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงก็ขอให้ได้งานเพิ่ม ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่ามันจากกี่ชั่วโมงนะครับ น่าจะจาก 4-5 ชั่วโมงเนี่ย ขอให้ได้งานเพิ่มสัก 2-3 ชั่วโมง พอแกภาวนาเสร็จ อธิษฐานเสร็จไปถึงโรงเรียน เข้าไปที่ทำงานก็มีครูใหญ่นะครับ ครูใหญ่ก็เดินออกมา แล้วก็มาทักทายแก แล้วก็บอกแกว่า วาสนา แม่ชื่อวาสนานะครับ วาสนา วันนี้เธอพอจะทำงานให้ฉันเอ็กซ์ตร้าได้ไหม คือทำเพิ่มได้ไหม สัก 2-3 ชั่วโมง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่ผมบอกว่าแกขนลุกเลยนะครับ แกขนลุกเลย เพราะว่าแกเพิ่งจะอธิษฐานขอเมื่อสักครู่นี้เอง พอเห็นอย่างนั้นเนี่ยแกเริ่มเชื่อแล้ว <coughs> ตอนนั้นแกไม่มีวัตถุมงคลอะไรนะครับ แกก็จะมีแค่คาถาที่ผมบอกให้แกลองเอาไปสวดภาวนาดูก่อน พอเลิกงานมา แกก็โทรมาหาผมเลย ตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่อพาร์ตเมนต์หลังเก่า แกก็โทรมาหาผมบอกว่า ผมพอจะมีวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ไหม แกอยากได้ องค์เล็กๆเหมือนของแฟนผม ตอนนั้นแฟนผมก็จะห้อย เม็ดกระดุมหลวงปู่เนื้อเงินนะครับเลี่ยมทอง แม่บอกว่าแกอยากได้อย่างนั้น แล้วแกก็เล่าประสบการณ์ให้ผมฟัง แล้วแกก็ขับรถมานะครับที่อพาร์ตเมนต์ผม ขับรถมาหาแล้วก็ ผมก็ได้ให้เม็ดกระดุมแกไปนะครับนี่นะ องค์นี้นะฮะแกใช้ติดตัวอยู่ทุกวันนะครับองค์นี้ เนื้อเงินเลี่ยมพลาสติก แกก็ดีใจมากเลยได้ไปทีนี้ <coughs> พอแกได้องค์นี้ไปแล้วนะครับแกก็เอาไปเลี่ยมขึ้นคอ พอแกเอาไปขึ้นคอก็แกก็ภาวนาคาถาเนี่ยแหละครับนะเมติเนี่ย นี่ วันต่อมาแกไปทำงาน ที่โรงเรียนแกเนี่ยมีครูอยู่หลายคน และจะมีครูฝรั่งคนหนึ่งเขาจะค่อนข้างเป็นชาตินิยมนะครับ ซึ่งเขาจะไม่ค่อยชอบชาวต่างชาติเท่าไหร่คือไม่ค่อยปลื้ม แล้วแม่ผมเนี่ยทำงานอยู่โรงเรียนเนี่ยก็หลายปีระยะหลายปีครูคนนี้จะไม่เคยทักทายแกเลยนะครับไม่เคยทักทายไม่เคยสุงสิงกับแม่ผม ไม่ค่อยจะมีอัธยาศัยดีเท่าไหร่ แต่วันนั้นเนี่ยหลังจากที่แกห้อยองค์นี้ไปนะครับแล้วแกก็ยืน ช่วงเช้าแกก็ยืนคุยกับครูในโรงเรียน 3-4 ท่านยืนเกาะกลุ่มคุยกันทักทายกัน ยามเช้า ทีนี้เนี่ยแกบอกว่ามีมือมือหนึ่งเนี่ย มาสัมผัสไหล่แกจากด้านหลัง มาสัมผัสไหล่แกแกก็หันไปพอหันไปเป็นครูคนนั้นนะครูคนที่ค่อนข้างเป็นชาตินิยมที่ไม่เคยทักทายแกนะ เข้ามาแตะไหล่แม่จากด้านหลังหันไปแล้วเขาก็ทักทายบอกให้ เป็นภาษาไทยก็คือสวัสดีเนี่ยสวัสดี พออย่างนั้นแม่ผมก็ตกใจสักพักอึ้งไปสักพักหนึ่งแล้วก็ทักทายกลับพอทักทายกลับก็พูดคุย ถามสารทุกข์สุขดิบกันว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมโน่นนี่นั่น นี่แม่ผมก็ อึ้งแล้วศรัทธาแล้วเริ่มศรัทธาหลวงปู่มากขึ้นแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ แกมาทำงานเนี่ย แกไม่เคยได้ทักทาย ปราศัยพูดคุยกันกับครูคนนี้เลยเนื่องจากเขาไม่ค่อยชอบชาวต่างชาติ แต่ตอนนี้เนี่ยกลับเป็นว่า เขามาทักทายพูดคุยแม่อัธยาศัยดีกับแม่ เนี่ยเป็นเหตุผลที่แม่ผมเริ่มศรัทธาหลวงปู่มากขึ้นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่สองนะครับกับองค์นี้หลังจากที่ได้องค์นี้ไปนะครับ หลวงปู่หงษ์นะเม็ดกระดุมน่ารัก ทีนี้จะเป็นประสบการณ์ที่3ที่เกิดขึ้นกับแม่ผม ประสบการณ์นี้ทำให้แม่ผมนี่น้ำตาไหลเลยร้องไห้เลยและเดี๋ยวมาฟังกันครับ เมื่อ <coughs> ต้องย้อนไปเมื่อสัก5 ปีที่แล้ว ช่วงนั้นนี่จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมจะไปเยี่ยมแม่ยายผมกับแฟน ก็คือจะพาแฟนเนี่ยไปเยี่ยมครอบครัวเขาทีนี้ผมก็ได้วานขอให้แม่ผมเนี่ยไปเฝ้าบ้านให้ ก่อนจะไปเนี่ยผมก็บอกกล่าวครูบาอาจารย์นะครับ มีหลวงปู่หงษ์แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพศรัทธาหลายๆรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาผมก็จุดเทียนธูปเทียนบอกกล่าวสวดมนต์ขอพรก่อนไป ซึ่งพอผมไปได้2 วัน วันที่2เนี่ยแม่ผมก็มาบ้านผมเพื่อที่จะมารดน้ำต้นไม้ดอกไม้นะครับ แล้วก็มาเช็คฟงเช็คไฟเช็คตู้เย็นในบ้าน พอมาแม่ผมบอกว่าแกไขกุญแจไม่ได้ครับ เอากุญแจเนี่ยเสียบเข้าไปแล้ว เสียบประตูไปแล้ว แต่ไขไม่ได้กุญแจมันล็อกมันแข็งเลยครับมันหมุนไม่ได้เลย มันหมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้ หมุนยังไงก็หมุนไม่ได้ ทีนี้แกก็ทำอยู่สักพักแกก็คิดว่า เอ๊ะมีคนมางัดบ้านโต้งหรือเปล่า มีคนมางัดบ้านผมหรือเปล่า แล้วแกก็ลองใหม่ ลองหลายนาทีอยู่นะครับ แกบอกว่าลองหลายนาทีอยู่ 4-5 นาทีอยู่ ก็ทำไม่ได้ แกก็คิดว่าจะโทรหาแฟนแกพ่อเลี้ยงนะครับ คิดว่าจะโทรหาพ่อเลี้ยงผม แล้วก็บอกว่าประตูบ้านโต้งเนี่ยน่าจะมีปัญหา อาจจะมีคนมางัดหรือเปล่า เพราะว่าประตูเนี่ยมันไขไม่ได้เลย พอแกคิดอย่างนั้นแกก็หยิบโทรศัพท์มากำลังจะโทรหาพอจะโทรหาโทรศัพท์ดับ ดับแล้วเปิดไม่ติดด้วยนะครับ ดับแล้วเปิดไม่ติดเลย แกก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกก็ลงกลับไปในรถ แกกลับไปในรถ แกก็นั่งได้สักพักก็เปิดโทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์ก็เปิด ทีนี้โทรศัพท์เปิด นี่แกก็คิดได้ว่า เอ๊ะ หรือว่าหลวงปู่หงหรือเปล่า เราไม่ได้บอกกล่าวหลวงปู่หงหรือเปล่า แกก็ขึ้นมาใหม่ เดินขึ้นบันไดไปบ้านผม พอไปบ้านผมทีเนี้ยแกก็ไปยืนบอกกล่าวหลวงปู่นะครับ ไปยืนบอกกล่าวหลวงปู่ พอบอกกล่าวหลวงปู่เสร็จปั๊บแกก็ไขประตูเลย แกลก ง่ายนิดเดียวเลยครับตอนนี้ คือแกบอกว่าไอ้ตอนแรกเนี่ยมันไขยังไงก็ไขไม่ได้ ไขยังไงก็ไขไม่ได้ เอาเข้าเอาออก เอาเข้าเอาออก ยังไงก็ไขไม่ได้ แต่หลังที่แกนึกได้ว่าเออเราลืมบอกกล่าวหลวงปู่หรือเปล่า แล้วแกก็ได้ทำการบอกกล่าวยกมือไหว้ ทีนี้ไขง่ายเลย ครั้งเดียวเลย พอแกเข้าไปปั๊บไอ้ด้วยความที่แกก็รีบนะครับ เข้าไปก็ไม่ได้ไหว้บอกกล่าวหลวงปู่เลย ไม่ได้ไปกราบหลวงปู่หน้าหิ้งเลย แกเข้าไปแกก็หาน้ำหาอะไร รดต้นมงต้นไม้ อะไรเรียบร้อยเสร็จปั๊บแกก็ออกเลย พอออกมาปิดประตูมาจะล็อกประตูล็อกไม่ได้ทีนี้แข็งโป๊ก แข็งอีกแล้วนะครับ แข็งโป๊ก แกก็ขนลุกแล้ว ตอนนี้ขนลุกแล้ว พอขนลุก แกก็เข้าไปกราบหลวงปู่นะครับ เข้าไปกราบหลวงปู่ กราบแล้วก็บอกกล่าวหลวงปู่ กราบบอกกล่าวหลวงปู่หงษ์นี่แหละครับ พอเสร็จปั๊บแกก็ออกมา พอออกมาทีเนี้ยแกไขประตู ล็อกประตูครับ แกลก เข้าเลย ล็อกเลย ง่ายนิดเดียว ทีเนี้ยตอนนั้นแหละ ขณะนั้นแหละแม่ขนลุกซู่ แล้วก็แกก็น้ำตาไหลเลยครับ น้ำตาไหลร้องไห้ คือแกไม่เคยเชื่อเรื่องพันนี้มากเท่าไหร่ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรเนี่ยครับ แต่แกเริ่มเจอประสบการณ์ตั้งแต่ผมบอกครั้งแรกว่า แกว่าคาถาใช่ไหมครับ แล้วก็ได้งานหลังจากอธิษฐาน แล้วก็ไอ้ที่ห้อยองค์เล็กเนี่ยครับไป แล้วก็ไปเจอประสบการณ์ครั้งที่สอง แล้วเนี่ยครั้งที่สามเนี่ย พอแกเจอครั้งที่สามเนี่ย คือแกบอกว่าแกเชื่อสุดใจเลย แกยืนร้องไห้เลยหน้าประตู แกบอกปลื้มปิติมาก คือปลื้มปิติมันขนลุกขนพองไปหมด เชื่อถึงบารมีหลวงปู่จริงครับตอนนี้ พอหลังจากนั้นมาแกก็เชื่อสนิทใจเลย แกก็ใช้มาตลอดนะครับ องค์นี้ เนี่ยฮะ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เป็นเม็ดกระดุมนะครับ เม็ดกระดุมเนื้อเงิน แล้วก็จะมีอีกองค์ที่ผมให้แกทีหลัง องค์นี้จริงๆแล้วผมก็ทำไว้ให้แฟนห้อยนะครับ เพราะว่าแฟนเกิดวันเสาร์ แต่ว่าแฟนแกไม่ค่อยห้อยก็เลยเอาให้แม่ซะ <laughs> นี่ฮะ นี่ก็คือประสบการณ์สามครั้งของแม่ผมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับแม่ผมให้ฟัง เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะเป็นประสบการณ์อื่นๆต่อไป แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ฟังจนจบนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาฟังกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ